เอาไปก่อน สวยๆ
ไม่ให้สวย
เพื่อนๆเข้ามาดูเต็มเลยนี่ ไหมเฮียโดมระบายก้อนเมฆสีฟ้าท้องฟ้าสดใส ก้อนเมฆมีสีฟ้า ทำหน้าอะไรอย่างนั้น ฮะ การบ้านปะนี่ หืมเห็นไหมเพื่อนๆดู ชวนเพื่อนมาระบายสียังไง
อืมระบายโทรศัพท์
ระบายโทรศัพท์ทำไม
อ่าก็มาจ้องโดมไง
อ่า เอาไม่จ้องแล้ว เพื่อนๆยิ้มใหญ่เลย อุ้ยเก่งจังเลยเฮียโดม อ้าว มีคนมาแสดงความคิดเห็นแล้ว เฮียโดมเก่งอยู่แล้วครับ เฮียโดมเก่งอยู่แล้วนะครับ อ่าระบายไป ระบายไปเลย ระบายสวยๆ อุ๊ยคุณครูเข้ามาดูด้วย โอ้ยเก่งจังเลย เอาหน้าสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวเฮียโดมก็จะส่งการบ้าน ส่งการบ้าน เสร็จแล้ว ก็จะได้ของเล่นอย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้แล้ว ครับ เพราะว่า ถ้าหมดการบ้านโดมก็จะได้ รางวัลทุกรอบเลยนะคะ อุ้ยยิ้มเลย ยิ้มเลย งานนี้ยิ้มเลย โอเค ทำต่อครับ ทำต่อเลยครับ รีบๆเลยลูก รีบๆเร็วๆเออ
รถดำ
นั่นไง รถดำใช่ไหมลูก รถดำ เฮียโดมบอกรถดำ โอ้ เก่งเลย หน้าสุดท้ายแล้ว พรุ่งนี้ป๊าก็จะเอาไปส่งแล้วครับ
คนส่งของอยู่กรุงเทพ
เหรอ
ไอ้ไกลเกิน
ไกลเกิน ไกลเกิน
ไปส่งสิบห้าชั่วโมงเลยไม่ได้เล่นเลย
อ่ะ ทำ
แล้วจะส่งกลางคืนไหมอ่ะ
ครับ ก็จะไม่มาส่ง
แต่ไม่อยากไปตลาดแล้วอยู่ที่บ้านดีกว่า
ก็อยู่ที่บ้านไงโควิดไง
โควิดไม่ต้องไปไหนแล้ว
ครับ อ่าระบายเสร็จยัง
น้ำเกลือ
เดี๋ยวระบายเสร็จ อ่า มาม่ามาถ่ายรูปทีเดียวเลยนะ
ครับ
ระบายเลขอะไรอ่ะ
ก็อันนี้ไง
เลขอะไรอ่ะ ระบายเลขอะไรลูก
มามาดมดูสิ
ไหน
ให้นักเรียนระบายสีให้สวยงาม
โอ้โห อ่านออกด้วย <laughs> อ่านออกด้วย อันนี้เลขอะไรเนี่ย
หนึ่ง เลขสอง เลขสามเลขสี่เลขห้า เลขเจ็ด
ไม่ใช่
เลขหนึ่ง
ไม่ใช่ พูดดีๆดูด้วยนะ
เลขเก้า
เอาใหม่
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกลงมา ฮะ
หก
หก เจ็ด แปด เก้าสิบ
โอ้ เก่ง ตบมือ ตบมือ เก่ง ต่อไป เขียนตรงนี้ลูก
มา
ครับ โดมก็ระบายเสร็จแล้วไง เก่งมาก
แล้วอันนี้ตรงขอบขอบมัน
ระบายก็ได้ หรือไม่ระบายก็ได้ ไม่ระบายหรอกลูก ไม่ระบายหรอก ระบายแต่ตัวเลข แล้วก็เขียนเขียนตรงนี้
แล้วก็ เรา ก้อนเมฆอ่ะ
ก้อนเมฆ ระบายอยู่
เหรอ
ก้อนเมฆระบายแล้วก็เขียน
เออก้อนเมฆไม่ระบายดีกว่า
ตาม ก้อนเมฆระบายสิ เขียนเอาดินสออันไหน ชอบดินสออันไหน
อ่า ลองเขียนดีกว่า
ไม่ชอบดินสออันไหน เขียนกอไก่ ไม้โท ออ่างเนี่ย เอาไหน
เดี๋ยวนี้มากที่สุด
ครับ ครับ กอไก่ เขียนตามเลยนะครับ ไม่โทรด้วย เอาไม่โทรก่อน ตรงนี้ ตรงนี้ ทำหัวมันก่อน ตามเส้นเลยลูก เออ ออ่างอะไร ออ่างอะไร ออ่างอะไร
อ่างเนี่ยน้องไง
เงืองนองเก่ง นอหนูอะไร
น้องหนูบอกด้วย
ครับ นอหนูขวกไขว่ เอา เอา อย่าเลยเส้น อย่าเลยเส้น นอหนูขวกไขว่
ก็ไม่มาครับผม
บอใบไม้ทับถม
ตกปลาตากลม
สระเอ แล้วก็มอม้า
มามาคึกคัก
ครับ แล้วก็คอ
คอเข่ง
คอละคัง
คอละคัง
คอละคังอะไร
คอละคังตีดัง
คอละคังข้างฝา
คอละคังข้าง
ฉอฉิงค่อยตีดัง คอละคังข้างฝา
ได้แล้ว
เก่ง ตบมือให้ตัวเอง ตบมือให้ตัวเอง แทนแทนแทนต่อไปทำตัว P นะครับเพื่อนๆ ฝึกเขียนตัว
พี
P ครับ มาดูกันเลยเฮียโดมทำไปแล้ว
อันนี้สวยไหมอ่ะ
สวยนี่นกฮูกนะ สวยนะนกฮูก ทำเสร็จไปแล้วตัว O เอ้า ตามัน อย่าพึ่งสิ ทำตัว P ก่อนสิ
อี
ตามันก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละ นกฮูกตาโต แล้วก็ทำตัว P ก่อนสิ
แต่มันตาขาวไม่ใช่หรอ
เออ มันตาขาวพอแล้ว ดินสอมา เดี๋ยวค่อยระบายใช่ไหม ดินสอ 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 อันนั้นดินสอสี ดินสอเมื่อกี้ไปไหน
หรอสีต้นสี
จับจับ ดินสอ ครับ อ่า ทำไงขั้นแรก ทำเพื่อนๆดูซิ ขีดลงครับ แล้วก็โค้งข้างบนลงมาข้างล่างตามเส้นคร
อืมั
บ โอ้ ทำพลาดไปนิดเดียว ต่อไปครับ ขีดลงครับ แล้วก็โค้งข้างบนลงมาข้างล่างตามเส้นได้เลยครับ แท้เก่งไหมป้าเฮียโดมคือเก่งแท้วะ
เดี๋ยวน้องก็ระบายไปเรื่อยๆ
ใช่ไง อาทำให้เพื่อนๆดูสักสองแถวสามแถว เดี๋ยวทำเสร็จ เราก็ค่อยจะให้เพื่อนๆได้ดูทีเดียวใช่ไหม
ห้าชั่วโมง
โอ้ ไม่ถึงหรอกเฮียโดมทำแป๊บเดียวเอง
เนี่ยมันมีเยอะน้องก็ทำให้คลิปห้าชั่วโมงแล้วก็เสร็จแล้ว
เออ ก็เสร็จแล้วเหรอ จับไว้ถ้ามันเลื่อนก็จับไว้ ขีดลง แล้วก็โค้งข้างบนลงมาข้างล่าง
เหลือ
เรียกว่าตัว
เลือก
P
พี
pen
เพน
แปลว่าปากกาครับ
ปากกาเหมือนกันเลย
อันนี้ดินสอ pencil
ปากกาปากกามันหน้าตาเป็นอย่าง
ปากกาโดมยังไม่ได้ใช้ไง เด็กเขาให้ใช้ดินสอก่อน
น่าจะใช้อันนี้
ใช้อันไหนก็ใช้
อันนี้
อันนี้ก็ เออ เสียบไว้ข้างบนตรงนั้น อ่ะ เขียน เขียนต่อไป มีการเปลี่ยนด้วยนะครับ เพื่อนๆ ชอบอันไหนถนัดอันไหนเราก็สามารถใช้อันนั้นมาทำได้เลยนะครับ หัดเขียนเหมือนเฮียโดมจะได้เก่งนะครับ
ที่โดม
พี่โดมก็เฮียโดม แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกได้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเรียกได้หมดเลยนะคะ เฮียโดมอายุเท่าไหร่
สี่ขวบ
ห้าขวบแล้วค่ะ <laughs> เพิ่งห้าขวบ
ห้าขวบ
ห้าขวบไปเดือนกรกฎาเดือนที่แล้วไง ลืมเลยว่าห้าขวบแล้ว
มายังไม่ได้ บอกชื่อเราไว้อ่ะน้องก็จำไม่ได้แล้ว
ครับ ชื่อจริงชื่อเด็กชายอะไรนะ
เจจะคงมาพระโลกพวกเราชื่อเล่นพี่โรครับ
ครับ ชื่อเล่นพี่โดมนะครับ เพื่อนๆครับ นี่ไง ตัวต่อไปได้เลย เขียนเก่งจุงเบย จุงเบย หัดเขียน
จะกิน ลงแล้ว
โอ้โห เขียนเก่งมากเลย ตัวพี เขียนตามรอยปะได้เลย โอ้โห ไปอย่างว่องไวเลยครับ เราหัดเขียนทุกวันก็จะคล่องมือทุกวันเหมือนเฮียโดมนะคะ
อย่าลืมออกกำลังกายมัน โดนด้วยนะ
อย่าลืมออกกำลังกายเหมือนโดมด้วยนะ โดมเล่นจนเหงื่อแตกแล้ว ตัวพี่ เฮียโดมหัดเขียนเลยนะครับ เขียนไปเรื่อยเลยนะครับ โอ้โห เก่งเลยครับ ห้าขวบ หัดอ่านหัดเขียนตามเส้นรอยปะ จะได้เก่งๆเลยนะครับ โอ้โห เก่งมากเลยครับ ภาษาอังกฤษ แถวสุดท้ายเลยครับ เพื่อนๆ แถวสุดท้ายเล
มามา
ย
มันต่อแถวหรือเปล่าวะ
มันก็ต่อแถวเป็นระเบียบอย่างนั้นไง เป็นระเบียบเลยเห็นไหม
มันเป็นลูกคน
เขาทำมาให้เด็ก มีระเบียบวินัย
มันก็หัดตามมันก่อน
ครับ มันก็จะได้เก่ง โอ้ เขียนเก่งเลย
แต่สุดท้ายแล้ว
แถวสุดท้ายตัวสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆ
เด้
เสร็จแล้วครับ ปรบมือ
เฮ้ยแขนเมื่อยเลย
แขนเมื่อยเลย โอเคครับ มาถ่ายรูปก่อนนะครับ
โอ๊ย
ต่อไประบายสีปากกา โอ้ย สวยเลย เฮียโดมทำสวยเลย อันนี้สี สีม่วง purple
Purple.
purple สีม่วง โอ้สวยเลย เห็นไหมเพื่อนๆทำทุกวันก็ไม่ค่อยออกนอกขอบนะคะ เฮียโดมทำทุกวันไม่ค่อยออกนอกขอบเลย แล้วเราก็ระบายไป แล้วเราก็ระบายไปเรื่อยๆ โอ้โห นี้มันไม่ออกนอกขอบแต่มันจะเลยนิดนึงนะคะเพื่อนๆ <laughs> อีกข้างหนึ่งครับ สีน้ำตาล
น้ำ
brown
ปลา
brown โอเค อุ้ยปากกาแท่งนี้สวยจังเลย
แล้วสมุดล่ะ
สมุดระบายไหม สีชมพูไหม
เออ ไม่ระบายดีกว่า
โอเค แล้วตรงนี้ล่ะ ด้ามปากกาล่ะ ลงสีชมพู รูปหัวใจสวยเลย เฮียโดมลงสีชมพูนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ต่อไปลงสีฟ้าอีกรอบนะคะเพื่อนๆ ลงอีกรอบไปเลย สวยมากเลยปากกาแท่งนี้ สีอะไรอีกคะ ตั้งใจมากเลย เลือกสี สีอะไรดีนะ
ล้อเล่น
Orange ลงไปเลยลูก Orange ลงไปได้เลยครับ สีส้ม Orange สีส้ม Orange
ได้แล้ว
ครับ
โอเค
สุดท้าย
สีฟ้า orange
สุดท้าย สุดท้ายสีอะไร อืม สีไม้ blue
ไอ
purple กับ blue นะคะเฮียโดมเลือก สองสีนี้มาค่ะ
มันก็เลยลากเส้นลงมา
ลากเส้นลงมา โอ้ อีกข้างหนึ่งเขาชอบสองสีนะครับ แล้วก็เลยใส่ไปสองสีเลย หน้าตาดูครับ เคร่งเครียดมากเลยครับ จะเอาให้เสร็จก็คือต้องเอาให้เสร็จเลยนะครับ <laughs> ว้าว
ได้แล้ว
เสร็จเลย ดอกไม้สีอะไร
สีเหลือง
โอเค let's go
Yellow
choose สีเหลือง เลือกสีเหลือง
ตรงดอกมันมันคือสีเขียว Wait.
ระบายสีเหลืองแล้วนะคะ โอ้โห ระบายสีเหลือง โอ้โห ใบไม้ก็สีเขียว โอ้ สวยเลยครับเพื่อนๆ สวยจังเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห เฮียโดมทำสองอย่างนะครับ วันนี้แต่ทำแป๊บเดียวเอง เฮียโดมเริ่มชินมือ เฮียโดมเก่งแล้ว สีเขียว อือหือ แล้วก็สีเหลืองลงไป โอ้โห กำลังสวยเลยครับ ใกล้จะเสร็จแล้วด้วยครับ เฮียโดมบอกดอกไม้สีเหลืองเตลิดขึ้นมาแล้ว <laughs> เร่งเลยนะครับ อันนี้ เหลืออันสุดท้ายสีเขียว ตรงใบไม้ โอ้โห สวยงามครับเพื่อนๆ เก็บขอบครับ อันนี้เฮียโดมเก็บขอบ ตรงไหนพื้นขาวๆเขาจะเก็บขอบ เขารู้ว่า มาให้เก็บขอบ เขาก็จะเก็บขอบนะครับ โอ้ สวยเลย ตรงไหนอีก เออ ตรงนี้อีก สวย เก่งมากเลยครับ คนเก่งของม้ โอ้โหเก่งจังเลย เรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
บอกเพื่อนๆสิ
เพื่อนๆครับสวยไหมครับ
สวยไหมครับ สวย เพื่อนๆบอกว่าสวย
ไหนสีมันก็สวยสิ
ครับ โอเค เดี๋ยวหม่าม่าจะ
แต่ แต่มันเป็นธรรมดามันก็จะไม่สวย
อ่าขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปหน่อย
เพื่อนๆที่มารับคลิป
มารับชม
รับชมนะคะ
เจอกันคลิปหน้านะครับ ดูกล้องก่อนไม่ต้องอาย เจอกันคลิปหน้านะครับ
เจอกันคลิปหน้านะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ นะคะ
เออ เก่งมาก
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย